น้ำคือปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตของประชาชนและการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ที่เราจำเป็นจะต้องรู้หลักและแนวทางในการเสาะหาและจัดเก็บทางในการหาแหล่งน้ำต้นทุน ทั้งน้ำแหล่งน้ำผิวดินที่เกิดจากการจัดสร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราวแกนดินซีเมนต์ในแม่น้ำและลำห้วย น้ำแหล่งน้ำใต้ดินจากการขุดเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้น แต่ด้วยเงื่อนไขปัญหาของแหล่งน้ำใต้ดิน คือการมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นจึงจำเป็นต้องมีการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อใช้ในการสำรวจปริมาณน้ำใต้ดิน ซึ่งเรียกกันว่าเครื่องวัดความชื้นในดิน หรือเครื่องเอ็กซเรย์ปริมาณน้ำใต้ดิน ทำให้สามารถรู้ได้ถึงปริมาณน้ำใต้ดิน ความลึกของชั้นดิน ชั้นหิน เพื่อนำมาวิเคราะห์ถึงความเหมาะสมต่อกระบวนการที่จะนำเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ประโยชน์ในแต่ละพื้นที่
ครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับเครื่อง วัดความชื้นของน้ำใต้ดินกันนะครับ หลังจากเครื่องรีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว เรามาเช็คครับว่า สายเราได้ต่อแน่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแท่งแตะใส่กัน โอเคครับ ขึ้นจุดสีเขียวนะ
ก็ในการวัดหาสำรวจความชื้นของปริมาณน้ำใต้ดินนะครับ ครั้งแรกเราจะ เราจะกำหนดจุดในการสำรวจ เป็นจุดที่หนึ่งคือเราจะตอกหลักไว้ เพื่อกำหนดว่าเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ
การวัด
โดยการใช้แท่งทองเหลือง เสียบ เป็นจุดที่หนึ่ง แล้วเราก็ จะมีสายวัดนะครับ ในการวัดของเราก็เราจะกำหนดจุดการวัด ในการขยับไปครั้งละหนึ่งเมตร จำนวนสิบครั้งเพื่อได้ค่าที่แม่นยำเราต้องต้องทำประมาณสิบถึงสิบห้าครั้ง
ครับเสียงสัญญาณ
นะครับเมื่อเมื่อมีสัญญาณเตือนก็เราก็จะย้าย ไปจุดที่สอง จุดที่สองก็เลื่อนมาหนึ่งเมตรนะครับ ก็ปักเสาลงไป
อ่าครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ระยะที่สิบเมตร สิบจุดนะครับ แล้วเราค่อยมาดูว่าปริมาณน้ำที่มากที่สุดจะอยู่จุดที่เท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราสำรวจในระยะสิบเมตรเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็จะมา ดูที่เครื่องนะครับ
อ่านกราฟที่เครื่อง
อ่าเครื่องก็สรุปประมวลผล ได้โดยชัดเจนนะครับว่าครับหลังจากที่เราสำรวจหน้างานจริงนะครับเราก็จะ มาดูที่เครื่องนะครับก็จะมีเส้นกราฟ ประมวลผลไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องนะครับ อ่าก็จะมี เดี๋ยวเราไปเข้าไปที่โปรไฟล์ จะมีกราฟให้ดูนะครับเดี๋ยวเราขยายให้เต็มหน้าจอนะครับกดที่เครื่องหมายบวกครับ โอเคครับ หลังจากที่เราสำรวจด้วยระยะสิบเมตรนะครับที่เรา วัดไปครั้งละหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร พื้นที่ที่เราสำรวจ ในหน้างานจริงก็จะเห็นได้ว่า เฉดสีสีน้ำเงินหรือสีม่วงหรือ สีฟ้า ก็คือความชื้นของ น้ำใต้ดินนะครับ โดยประมาณไว้ที่ จากพื้นดินเดิมจากระยะศูนย์ศูนย์ลงไปอยู่ประมาณห้าสิบเมตร ก็จะเห็นได้ว่ามีความชื้นที่ค่อนข้างมาก ส่วนลึกลงไปก็ ก็จะปริความชื้นก็จะน้อยลงนะครับ หลังจากที่เราสำรวจเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการนำเครื่องบาดาล ทำการเจาะ ในพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเครื่องที่เราสำรวจเรียบร้อยแล้วแล้วทำการเจาะ อยู่ที่ความลึกระยะที่เครื่องวัดได้ มีปริมาณน้ำที่ ที่พอใช้ในครัวเรือนนะครับ ประสิทธิภาพเครื่องนี้ ผมก็ ประเมิน อย่างน้อยก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมนะครับ ระยะที่ เมตรหนึ่งเมตรแรกมาถึงระยะที่สิบ จุดที่มีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างมาก อยู่ระยะที่เจ็ดเมตรนะครับอยู่ความลึกประมาณยี่สิบเมตรนะครับสามารถแนะนำเจ้าของพื้นที่ สามารถเจาะบริเวณนี้ได้เลยคือ ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะ ครับ
ในน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ด้วยประสิทธิภาพการตรวจสอบปริมาณน้ำใต้ดินที่มีความแม่นยำสูง ช่วยให้สามารถขจัดปัญหาเรื่องการคาดคะเนแหล่งน้ำใต้ดินในการจัดหาแหล่งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้กับประชาชนต่อไป